เรื่องราวการแต่งงานแบบสายฟ้าแลบของแอนดรูกับมาร์กาเร็ตเจ้านายสุดโหดของเขาเอง ซึ่งการแต่งงานหลอกๆในครั้งนี้ก็เพื่อยืดอายุวีซ่าทำงานต่อในอเมริกาของมาร์กาเร็ตไม่เช่นนั้นเธอจะต้องถูกส่งตัวกลับแคนาดา แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้น เพราะทั้งแอนดรูและมาร์กาเร็ตจะต้องแสดงให้เจ้าหน้าที่ตม.เชื่อว่าการแต่งงานครั้งนี้เกิดจากความรักไม่ใช่เพราะผลประโยชน์ไม่งั้นทั้งสองจะต้องถูกปรับและดำเนินคดี แล้วเรื่องราววุ่นๆปนรอยยิ้มก็ได้เกิดขึ้นจอห์นฮับสตูดิโอขอเสนอลุ้นรักวิวาห์สายฟ้าแลบทับพร้อมแล้ว เรามาบุกอัดเป็ดน้อยกัน เริ่มเรื่องมาในเช้าวันจันทร์หน้าเมืองนิวยอร์กผู้คนก็รีบเร่งตื่นแต่เช้าไปทำงานเช่นเดียวกับแอนดรูซึ่งก่อนที่เขาจะไปทำงานก็ต้องได้แวะซื้อกาแฟให้มาร์กาเร็ตบอกอสาวมากฝีมือ ซึ่งเป็นเจ้านายของเขา จากนั้นแอนดรูก็ทำหน้าที่เลขาเตรียม standby รอเจ้านายมาทำงาน พอมาร์กาเร็ตเดินเข้าออฟฟิศมา พนักงานต้อนรับก็รีบส่งสัญญาณเตือนทุกคนในออฟฟิศเพราะมาร์กาเร็ตเธอดุมาก ถ้าใครไม่ตั้งใจทำงาน เธอก็จะด่าไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้น พอเข้ามาถึงออฟฟิศมาร์กาเร็ตก็สั่งงานแอนดรูหลายอย่าง และด้วยความที่แอนดรูฝันอยากจะเป็นนักเขียนชื่อดัง เขาจึงเอาต้นฉบับงานเขียนของเขามาให้มาร์กาเร็ตลองอ่านดู แต่มาร์กาเร็ตก็มองว่าผลงานของเขายังไม่ดีพอ ทั้งที่เธอไม่เคยแม้จะเปิดอ่านมันด้วยซ้ำทำให้แอนดรูรู้สึกไม่ค่อยชอบมาร์กาเร็ตเท่าไหร่ ถึงแม้จะเป็นเจ้านายก็ตาม จากนั้นมาร์กาเร็ตก็ไปคุยกับบ๊อบที่ห้องเพื่อบอกข่าวร้ายกับเขา แอนดรูก็รีบส่งข้อความไปในแชทกลุ่มเป็นโค้ดลับว่าแม่มดกำลังขี่ไม้กวาด ซึ่งหมายความเป็นนัยๆเตือนให้ทุกคนระวังตัว บ๊อบเสียใจมากที่มาร์กาเร็ตไล่เขาออกเพราะเขาไม่ยอมทำตามคำสั่งเธอที่ให้ติดต่อแฟรงค์นักเขียนชื่อดังไปให้สัมภาษณ์ในรายการโชว์ และนอกจากนี้มาร์กาเร็ตก็มองว่าเขาทั้งขี้เกียจและเจ้าชู้ ซึ่งสำหรับมาร์กาเร็ตบ๊อบคือบุคลากรที่ไร้คุณภาพ และบ๊อบก็ไม่พอใจ วิ่งตามออกมาอาละวาดด่าทอมาร์กาเร็ตเสียหายหายแถมยังด่าว่าเธอเป็นแม่มดใจร้าย และบรรยากาศในออฟฟิศก็เริ่มตึงเครียดมากๆ จากนั้นมาร์กาเร็ตก็ต้องไปพบผู้บริหาร ซึ่งเขาก็แจ้งว่าในตอนนี้วีซ่าทำงานในอเมริกาของเธอใกล้หมดอายุแล้ว เพราะเธอเอาแต่ยุ่งทำงานจนทำให้กรอกเอกสารตกหล่น และถ้าจะทำใหม่มาร์กาเร็ตก็ต้องกลับไปทำที่แคนาดา ซึ่งมันก็กินเวลาไปเกือบปี และในระหว่างที่มาร์กาเร็ตไม่อยู่บ๊อบก็จะได้ขึ้นมาเป็นบก.แทนเธอ ซึ่งมาร์กาเร็ตก็ยอมไม่ได้ แต่ทันใดนั้นแอนดรูก็เข้ามาตามเธอไปรับโทรศัพท์มาร์กาเร็ตเลยปิ๊งไอเดียว่าถ้าเธอแต่งงานกับชาวอเมริกัน เธอก็จะได้รับกรีนการ์ดโดยอัตโนมัติ ว่าแล้วมาร์กาเร็ตก็เลยบอกกับหัวหน้าว่าเธอกับแอนดรูกำลังจะแต่งงานกัน พอหัวหน้าได้ยินก็ดีใจที่มาร์กาเร็ตจะได้อยู่ทำงานให้เขาต่อ เพราะเธอเป็นคนที่เก่งและมีฝีมือมากๆ ส่วนแอนดรูก็ได้แต่ยืนงง และเอออห่อหมกไปกับเจ้านายของเขา และในตอนนี้ข่าวลือที่แอนดรูกับมาร์กาเร็ตจะแต่งงานกันก็แพร่ไปทั่วออฟฟิศโดยความที่แอนดรูยังงงๆอยู่ก็เลยถามมาร์กาเร็ตว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเธอถึงพูดแบบนั้นมาร์กาเร็ตก็ให้เหตุผลว่าถ้าบ๊อบมาแทนที่เธอบ๊อบต้องไล่แอนดรูออกแน่ๆและการที่เราสองคนแต่งงานกันก็จะช่วยให้ทั้งเธอและแอนดรูได้ในสิ่งที่ต่างคนต่างต้องการ ซึ่งแอนดรูก็เงียบพร้อมกับคิดตาม เพราะเขาเห็นว่ามันก็เป็นจริงตามที่มาร์กาเร็ตพูด วันต่อมา ทั้งสองก็พากันไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเพื่อยื่นเรื่องอยู่ต่อที่อเมริกาในฐานะคู่หมั้นแต่เจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งจากบ๊อบว่าแอนดรูแต่งงานกับมาร์กาเร็ตเพราะต้องการต่ออายุวีซ่าเท่านั้นไม่ใช่เป็นคนรักกันจริงๆซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ซีเรียสมากๆสำหรับกฎหมายของอเมริกาเจ้าหน้าที่ก็เลยเรียกทั้งสองออกมาสอบปากคำแต่ทั้งสองก็ยืนยันว่ารักกันจริงและในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ทั้งสองก็จะเดินทางไปงานครบรอบอายุ 90 ปีของคุณย่าแอนดรูที่阿拉สกาซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไม่ปักใจเชื่อแต่ก็ให้โอกาสทั้งสองโดยการนัดวันมาทำการแยกสัมภาษณ์หลังจากกลับมาจากงานเลี้ยงฉลองของคุณย่าและถ้าทั้งสองตอบคำถามไม่ตรงกันแอนดรูจะต้องถูกปรับ 2,500 ดอลลาร์และจำคุกอีก 5 ปีส่วนมาร์กาเร็ตนั้นก็ต้องถูกส่งตัวกลับแคนาดาและติดแบล็คลิสต์ด้วยความที่แอนดรูมองว่าการโกหกในครั้งนี้เสี่ยงมากๆเขาจึงยื่นข้อเสนอว่ามาร์กาเร็ตจะต้องเลื่อนตำแหน่งให้กับเขาและตีพิมพ์งานเขียนของเขา 20,000 เล่มเพื่อสานฝันการเป็นนักเขียนให้กับเขาซึ่งมาร์กาเร็ตก็ยอมตอบตกลงเท่านั้นยังไม่พอแอนดรูยังสั่งให้เธอคุกเข่าขอเขาแต่งงานต่อหน้าสาธารณชนโคตรได้ทำให้แอนดรูรู้สึกสะใจมากๆที่ได้เอาคืนเจ้านายที่ชอบโขกสับใช้งานเขาในตลอด 3 ปีและวันที่ต้องเดินทางไป阿拉สกาก็มาถึงในระหว่างที่นั่งเครื่องบินแอนดรูก็ได้เอาโน้ตเกี่ยวกับตัวเขาให้มาร์กาเร็ตอ่านเพื่อจะได้ตอบคำถามเจ้าหน้าที่ได้เป๊ะๆแต่สำหรับแอนดรูสบายมากๆโดยความที่เขาเป็นเลขาของเธอไม่มีเรื่องไหนเลยที่แอนดรูไม่รู้ซึ่งมาร์กาเร็ตก็ทึ่งมากๆเพราะแอนดรูถึงขั้นรู้ว่าเธอมีรอยสักเพียงแต่ไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไรอยู่ตรงไหนเพราะเมื่อปีก่อนมาร์กาเร็ตเคยให้แอนดรูจองคอร์สลบรอยสักแต่สุดท้ายเธอก็ยกเลิกมันทำให้แอนดรูเดาว่ามาร์กาเร็ตยังมีรอยสักอยู่เรียกได้ว่าแอนดรูเป็นเลขาที่ช่างสังเกตและเอาใจใส่มากๆพอมาถึงสนามบินประจำเมืองคุณย่าและแม่ของแอนดรูก็มารอรับทั้งสองก็ดีใจมากๆที่แอนดรูพาแฟนมาด้วยและแน่นอนทางบ้านก็รู้จักมาร์กาเร็ตมาก่อนแล้วเป็นอย่างดีเพราะแอนดรูมักจะเล่าถึงความร้ายกาจของเจ้านายของเขาจนคุณย่าเผลอเรียกมาร์กาเร็ตว่าแม่มดระหว่างทางมาร์กาเร็ตก็สังเกตเห็นว่าห้างร้านต่างๆทั้งสองข้างทางมีแต่ชื่อของแพรกตันซึ่งเป็นนามสกุลของแอนดรูและนั่นก็ทำให้มาร์กาเร็ตได้รู้ว่าแอนดรูเป็นทายาทเศรษฐีและมีธุรกิจมากมายในเมืองนี้พอไปถึงท่าเรือแอนดรูก็แกล้งมาร์กาเร็ตให้ยกกระเป๋าเองถึงแม้คุณย่าจะสั่งให้หลานชายไปช่วยแต่แอนดรูก็บอกกับคุณยายว่ามาร์กาเร็ตอยากจะยกเองเพราะเธอถือเรื่องสิทธิสตรีซึ่งมาร์กาเร็ตก็ยกกระเป๋าสัมภาระแบรนด์เนมของเธอลงเรืออย่างทุลักทุเลจากนั้นพวกเขาก็นั่งเรือไปยังคฤหาสน์บนเกาะส่วนตัวที่อยู่ไม่ไกลซึ่งบรรยากาศดีและวิวสวยมากๆพอไปถึงญาติๆก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเต็มบ้านมากกว่า 50 คนพวกเขาต่างให้ความสนใจที่แอนดรูพาแฟนสาวมาเปิดตัวพ่อของแอนดรูก็เข้ามาทักทายลูกชายแถมยังแกล้งเรียกชื่อมาร์กาเร็ตผิดซึ่งนั่นทำให้แอนดรูไม่พอใจพ่อมากๆและที่พ่อทำแบบนี้เพราะไม่ชอบที่แอนดรูย้ายไปอยู่ที่นิวยอร์กแทนที่จะอยู่รับช่วงกิจการต่อจากเขาและเรื่องนี้ก็เป็นเหตุที่ทำให้ทั้งสองพ่อลูกไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ จากนั้นแอนดรูก็ประกาศต่อหน้าทุกคนว่าเขากับมาร์กาเร็ตจะแต่งงานกันซึ่งทุกคนก็ต่างแสดงความยินดีโดยเฉพาะแม่และคุณย่าและพวกเขาก็ยุให้แอนดรูกับมาร์กาเร็ตจูบกันโชว์ซึ่งทั้งสองก็ต้องตามน้ำและก็จูบกันอย่างดูดดื่มแล้วเกอร์ทรูดแฟนเก่าของแอนดรูก็ได้เข้ามาแสดงความยินดีกับเขาเป็นการส่วนตัวจากใจจริงเธอได้ขอให้แอนดรูเล่าวิธีขอแต่งงานให้ทุกคนฟังแอนดรูก็เลยทำเนียนโยนให้มาร์กาเร็ตเล่าแทนมาร์กาเร็ตก็เลยเล่าว่าแอนดรูกลัวที่จะขอเธอแต่งงานมากแต่สุดท้ายเขาก็รวบรวมความกล้าพับกระดาษเป็นรูปหัวใจใส่กล่องและในกล่องนั้นมีโน้ตเขียนที่อยู่โรงแรมกับเบอร์ห้องเธอก็เลยเดินทางไปที่นั่นพอเปิดประตูห้องเข้าไปก็เจอกับแอนดรูคุกเข่าขอแต่งงานถึงแม้จะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นแต่มันก็ทำให้เหล่าญาติพี่น้องที่ได้ฟังรู้สึกซึ้งดีใจกับทั้งสองเป็นอย่างมากจากนั้นแม่กับย่าก็ได้พาทั้งสองไปดูห้องนอนที่จัดเตรียมไว้ให้และแม่กับย่าก็ปล่อยให้ทั้งสองใช้เวลาอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2และในคืนนี้ทั้งสองก็นอนแยกกันโดยมาร์กาเร็ตนอนบนเตียงส่วนแอนดรูก็นอนที่พื้นเช้าวันต่อมาก็มีโทรศัพท์สายด่วนโทรมาหามาร์กาเร็ตโดยความที่ในห้องไม่ค่อยมีสัญญาณเธอก็เลยต้องออกไปคุยนอกบ้านแต่มาร์กาเร็ตก็ไม่ได้ปิดประตูบ้านทำให้เจ้าหมาของคุณย่าวิ่งออกมานอกบ้านและในทันใดนั้นก็มีนกอินทรีบินมากะจะจับเจ้าหมาไปมาร์กาเร็ตก็เลยต้องวิ่งตามไปช่วยแล้วเจ้านกอินทรีก็ฉกเอาโทรศัพท์ของเธอไปแทนซึ่งเธอก็เซ็งมากเพราะเธอยังคุยธุระไม่เสร็จและภาพที่ย่ากับแม่เห็นนั้นก็มองว่ามาร์กาเร็ตเป็นผู้หญิงที่น่ารักและกำลังเล่นกับน้องหมาแต่ที่จริงแล้วมาร์กาเร็ตกำลังจะเอาน้องหมายกให้นกอินทรีแล้วเอาโทรศัพท์เธอคืนมาแทนแต่แอนดรูมองต่างกับแม่และย่าซึ่งมาร์กาเร็ตก็บ่นพร้อมกับร้องไห้ที่มือถือของเธอนั้นถูกนกอินทรีฉกไปแอนดรูถือโอกาสนี้แกล้งเธอดึงเข้ามากอดพร้อมกับบอกว่าจะพาไปซื้อใหม่พร้อมกับเปิดเป็นเบอร์เดิมจากนั้นพ่อก็เรียกแอนดรูมาคุยเรื่องย้ายกลับมาสานต่อธุรกิจที่บ้านซึ่งแอนดรูก็ปฏิเสธแล้วบอกว่าเขามีความสุขกับงานที่ทำและขอร้องให้พ่อยอมเปิดใจให้กับเขาบ้างทางด้านของแม่กับย่าก็ได้พามาร์กาเร็ตไปปาร์ตี้สละโสดซึ่งแดนเซอร์ชายก็จับมาร์กาเร็ตนั่งที่กลางเวทีและเต้นยั่วยวนเธอถึงแม้มาร์กาเร็ตจะไม่ค่อยอินแต่เธอก็พยายาม enjoy ไปกับทุกคนในงานหลังจากจบเพลงมาร์กาเร็ตก็ออกมานั่งรับลมข้างนอกเกอร์ทรูดก็ตามมาคุยด้วยและแสดงความยินดีแล้วเธอก็ได้บอกว่ามาร์กาเร็ตคือผู้หญิงที่โชคดีมากเพราะแอนดรูเขาเป็นคนดีและนั่นทำให้มาร์กาเร็ตสงสัยว่าถ้าแอนดรูเป็นคนดีทำไมเกอร์ทรูดกับแอนดรูถึงเลิกกันเกอร์ทรูดก็เล่าว่าหลังจากเรียนจบแอนดรูได้ขอเธอแต่งงานและวางแผนจะย้ายไปอยู่นิวยอร์กแต่เธอไม่อยากไปเพราะที่阿拉สก้าคือบ้านของเธอและนั่นก็เป็นเหตุผลที่ต้องเลิกกันพอสามสาวปาร์ตี้เสร็จก็กลับมาบ้านและก็พบว่าแอนดรูกำลังผ่าฟืนด้วยท่าทีที่โมโหซึ่งแม่ก็เดาได้ว่านี่ต้องเป็นเพราะพ่อพูดกดดันให้แอนดรูกลับมาอยู่ที่บ้านแม่ก็เลยไปต่อว่าพ่อที่ทำแบบนั้นกับลูกและยังกำชับว่าห้ามทำแบบนี้อีกทางด้านมาร์กาเร็ตก็ขอตัวไปอาบน้ำแต่เจ้าหมาก็ยังตามเห่าเธอไปจนถึงห้องนอนพอมาร์กาเร็ตอาบน้ำเสร็จเธอก็นึกได้ว่าลืมผ้าเช็ดตัวเธอจะออกมาหยิบผ้าเช็ดตัวแต่ก็เจอเจ้าหมาคอยเห่าใส่เธอมาร์กาเร็ตก็เลยล่อให้เจ้าหมาวิ่งเข้าไปในห้องน้ำและขังมันไว้ก่อนที่เธอจะเดินเปลือยออกมาแต่ทันใดนั้นแอนดรูที่เพิ่งผ่าฟืนเสร็จและเหงื่อก็ออกท่วมตัวเฮ้ยฟินม มากๆเขาก็เลยแก้ผ้าใส่หูฟังฟังเพลงกำลังเดินจะเข้าไปอาบน้ำทำให้แอนดรูกับมาร์กาเร็ตเดินชนกันจนล้มลงไปนอนกับพื้นซึ่งทั้งสองก็อายมากๆที่ต่างคนต่างเห็นกันและกันโป๊และในคืนนี้มาร์กาเร็ตก็ได้แชร์เรื่องราวในตอนเด็กของเธอที่เธอเสียทั้งพ่อทั้งแม่ในเวลาเดียวกันตอนอายุ 16 ปี จากนั้นเธอก็เลยไปสักรูปนกตรงต้นคอและเธอยังเล่าอีกว่าเธอไม่โดนบุกอัดเป็ดน้อยมาปีกว่าแล้วเพราะมัวยุ่งอยู่กับทำงานซึ่งทั้งสองก็คุยกันอย่างถูกคอมากๆก่อนที่ต่างคนจะเผลอหลับไปเช้าวันต่อมาแม่กับย่าก็ได้เอาอาหารมาเสิร์ฟถึงห้องทำให้แอนดรูกับมาร์กาเร็ตต้องจัดฉากให้ดูเหมือนว่าทั้งสองนอนด้วยกันอยู่บนเตียงและย่าก็ได้ประกาศว่าเธอจะจัดงานแต่งงานให้แอนดรูกับมาร์กาเร็ตในวันพรุ่งนี้ด้วยเหตุผลที่ว่าเธอเบื่อที่จะจัดงานครบรอบแล้วและอยากจะเห็นหลานชายเป็นฝั่งเป็นฝาสักทีก่อนที่จะตายซึ่งทั้งสองก็ตกลงพอพ่อกับแม่และย่าออกไปแอนดรูถึงกับเครียดและรู้สึกผิดที่โกหกคนที่เขารักและยังตัดพ้ออีกว่าถ้าแม่กับย่ารู้ความจริงจะต้องช็อกตายและเสียใจมากแน่ๆมาร์กาเร็ตก็คอยปลอบใจแอนดรูไม่ให้คิดมากแต่ถึงเธอจะแสดงท่าทีที่ไร้กังวลต่อหน้าแอนดรูแต่ในใจเธอก็รู้สึกแย่ไม่น้อยก็เลยปั่นจักรยานเข้าป่าไปเพื่อสงบสติอารมณ์และทันใดนั้นเธอก็เห็นว่าคุณย่ากำลังทำพิธีรอบกองไฟเพื่อขอบคุณบรรพบุรุษเธอก็เลยเดินเข้าไปทักทายคุณย่าก็เลยชวนมาร์กาเร็ตมาเต้นขอบคุณไปกับเธอแล้วสักพักแอนดรูก็มาตามมาร์กาเร็ตให้เข้าไปในเมืองพร้อมกับเขาเพื่อไปรับโทรศัพท์เครื่องใหม่พอได้โทรศัพท์มาร์กาเร็ตก็ได้รับข้อความมากมายเรื่องงานทำให้เธอต้องรีบไปใช้คอมด่วนๆแอนดรูก็ปล่อยให้มาร์กาเร็ตใช้คอมไปส่วนเขาก็ได้แวะไปทักทายเกอร์ทูดในขณะที่ทั้งสองกำลังจะกลับก็บังเอิญไปเจอกับแม่และย่าพอดีทำให้มาร์กาเร็ตถูกย่ากับแม่ลากตัวไปลองชุดสำหรับงานแต่งงานในวันพรุ่งนี้โดยให้แอนดรูไปรอที่เรือก่อนคุณย่าได้มอบสร้อยคอของตระกูลที่มีอายุถึง150 ปีให้มาร์กาเร็ตเป็นของขวัญแต่งงานซึ่งเธอก็ซาบซึ้งมากจนร้องไห้เพราะเธอสัมผัสได้ถึงความรักและความจริงใจแล้วมาร์กาเร็ตก็กลับมาที่เรือพร้อมกับขับเรือออกไปอย่างแรงจนแอนดรูตกใจเธอระบายในสิ่งที่อัดอั้นในใจว่าเธออิจฉาแอนดรูมากที่มีครอบครัวที่น่ารักซึ่งต่างจากเธอที่ตัวคนเดียวมาตั้งแต่อายุ 16 ปีและยังว่าแอนดรูที่โง่ที่ทิ้งครอบครัวไปอยู่นิวยอร์กแอนดรูก็ต่อว่ามาร์กาเร็ตที่ไม่เข้าใจเขาและทั้งสองก็ทะเลาะกันด้วยความที่แอนดรูกลัวว่าเรือจะคว่ำก็เลยแย่งมาขับเองแต่ด้วยความที่หักเลี้ยวแรงก็ทำให้มาร์กาเร็ตตกน้ำแอนดรูก็รีบขับเรือกลับไปช่วยเธอพอกลับมาถึงบ้านพ่อก็ได้เรียกสองคนมาคุยในโรงไม้และกำชับว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับแม่เด็ดขาดเพราะพ่อได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ตม.ว่าเรื่องที่ทั้งสองจะแต่งงานกันอาจจะเป็นการจัดฉากขึ้นพ่อก็เลยตกลงกับเจ้าหน้าที่ว่าถ้าลูกชายยอมรับความจริงเขาจะไม่เอาเรื่องแต่มาร์กาเร็ตต้องถูกส่งตัวกลับตามกระบวนการแต่แอนดรูก็ยังยืนยันว่าพวกเขารักกันจริงๆไม่ใช่การแต่งงานจอมปลอมแน่นอนก่อนจะเดินกลับเข้าบ้านด้วยความไม่พอใจ แล้วในคืนนี้คุณย่าก็ได้ชวนมาร์กาเร็ตไปนอนกับเธอที่ห้องเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นงานแต่งงานเธอไม่อยากให้เจ้าสาวบอบช้ำและแล้ววันแต่งงานก็มาถึงผู้คนมากมายต่างมาร่วมแสดงความยินดีแต่พอไปถึงตอนทำพิธีมาร์กาเร็ตก็ได้ตัดสินใจสารภาพความจริงกับทุกคนเพราะเธอรู้สึกผิดต่อครอบครัวของแอนดรูซึ่งนั่นก็ทำให้คนในงานตกใจแตกตื่นมากๆแล้วมาร์กาเร็ตก็วิ่งหนีออกจากงานพร้อมกับเก็บของเดินทางกลับนิวยอร์กกับเจ้าหน้าที่ตม.ทันทีมาร์กาเร็ตทิ้งเพียงจดหมายบอกลาไว้ให้แอนดรูซึ่งเนื้อความก็ได้อวยพรขอให้แอนดรูมีความสุขรวมถึงเธอจะจัดการสั่งตีพิมพ์บทความของแอนดรูก่อนที่เธอจะบินกลับแคนาดาในขณะที่แอนดรูอ่านจดหมายเกอร์ทรูดก็พอจะมองออกว่าแอนดรูรักมาร์กาเร็ตจริงๆเธอก็เลยแนะนำให้แอนดรูไปตามมาร์กาเร็ตก่อนที่จะสายไปแล้วคุณย่าก็เกิดอาการช็อกทำให้ลูกๆต้องพาขึ้นเครื่องบินส่วนตัวไปที่โรงพยาบาลด่วนๆซึ่งแอนดรูก็ตกใจมากกลัวว่าคุณย่าจะอาการหนักเพราะเขาเป็นต้นเหตุแล้วในระหว่างนั่งเครื่องคุณย่าก็ขอให้ลูกชายให้สัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างแอนดรูไม่ว่าแอนดรูจะทำในสิ่งที่เขาไม่ต้องการก็ตามส่วนแอนดรูคุณย่าก็ขอให้สัญญาว่าจะทำทุกอย่างให้ดีขึ้นซึ่งทั้งสองพ่อลูกก็ให้สัญญาตามที่คุณย่าขอแล้วสักพักคุณย่าก็ลุกขึ้นพร้อมกับบอกว่าเธอไม่เป็นอะไรแล้วร้ายจริงๆทำเอาลูกหลานพากันโล่งอกแล้วย่าก็สั่งให้นักบินบินไปส่งหลานชายที่สนามบินเพื่อจะไปตามมาร์กาเร็ตแต่สุดท้ายก็ไม่ทันถึงแม้แอนดรูจะขอให้เพื่อนที่อยู่บนหอบังคับการช่วยสั่งหยุดเครื่องบินก็ตามพอมาร์กาเร็ตมาถึงนิวยอร์กเธอก็เตรียมเก็บข้าวของที่ออฟฟิศและเตรียมตัวเดินทางกลับแคนาดาแต่ทันใดนั้นแอนดรูก็ตามมาถึงที่นิวยอร์กเพื่อสารภาพรักกับเธอแล้วทั้งสองก็ได้ตกลงมั่นกันแล้วก็จูบกันอย่างดูดดื่มท่ามกลางความยินดีของเพื่อนร่วมงานและในวันต่อมาแอนดรูกับมาร์กาเร็ตก็ต้องไปสัมภาษณ์กับเจ้าหน้าที่ตม.อีกครั้งโดยครั้งนี้สมาชิกในครอบครัวต้องมาให้สัมภาษณ์เพื่อเป็นพยานยืนยันว่าการแต่งงานครั้งนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจากความรักของทั้งสองคนจริงๆแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ให้จอนด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ